เหตุที่ทำให้มนุษย์เกิดมาแตกต่างกัน เมื่อมีหนุ่มน้อยคนหนึ่งสงสัยว่าทำไมมนุษย์ที่เกิดมาจึงแตกต่างกัน ทั้งอายุสั้นอายุยืน มีโรคมากโรคน้อย ผิวพรรณงามหรือไม่ดี มีอำนาจมากน้อย ร่ำรวยยากจน เกิดในตระกูลสูงตระกูลต่ำ หรือมีปัญญามากน้อย พระพุทธเจ้าได้ทรงตอบอย่างชัดเจนว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตได้ กล่าวคือ ความแตกต่างทั้งหมดมาจากผลของการกระทำหรือกรรมที่ทำไว้ในอดีตและปัจจุบัน การกระทำที่ไม่ดีนำไปสู่ผลที่ไม่ดี ความเลว ส่วนการกระทำที่ดีนำไปสู่ผลที่ดี ความประณีต ดังรายละเอียดต่อไปนี้ 1. ผลต่ออายุขัยและสุขภาพ มีอายุสั้น มาจากการฆ่าสัตว์ เป็นคนเหี้ยมโหด มีมือเปื้อนเลือด ไม่มีความเมตตา มีอายุยืน มาจากการละเว้นจากการฆ่าสัตว์ มีความละอาย มีความเอ็นดูและเมตตากรุณาต่อสัตว์ทั้งหลาย มีโรคมาก มาจากการเบียดเบียนสัตว์ ด้วยการทำร้ายสัตว์ด้วยมือ ก้อนดิน ไม้ หรืออาวุธ มีโรคน้อย มาจากการไม่เบียดเบียนสัตว์ คือไม่ทำร้าย หรือทำให้สัตว์เจ็บปวดด้วยวิธีการใด ๆ เลย 2. ผลต่อรูปลักษณ์และฐานะ มีผิวพรรณทราม หรือไม่น่าเลื่อมใส มาจากความมักโกรธ เป็นคนโกรธง่าย แค้นเคือง พยาบาทแม้ถูกว่าเพียงเล็กน้อย มีผิวพรรณงาม น่าเลื่อมใส มาจากความไม่มักโกรธ ไม่เป็นคนขี้โกรธ ไม่พยาบาท แม้ถูกว่ามากก็ไม่แสดงความโกรธออกมา มีศักดาน้อย อำนาจบารมีน้อย มาจากความริษยา อิจฉา มุ่งร้าย หรือผูกใจอิจฉาในลาภยศ ความเคารพหรือการบูชาที่คนอื่นได้รับ มีศักดามาก อำนาจบารมีมาก มาจากความไม่ริษยา ไม่มุ่งร้าย ไม่ผูกใจอิจฉาในสิ่งที่คนอื่นได้รับ 3. ผลต่อความร่ำรวยและตระกูล มีโภคะน้อย คือยากจน คือไม่ให้ทาน ไม่ให้ข้าว น้ำ เสื้อผ้า หรือสิ่งจำเป็นแก่สมณะ มีโภคะมาก คือร่ำรวย คือเป็นผู้ให้สิ่งของจำเป็นต่างๆ ด้วยใจกว้างแก่ผู้ควรให้ เกิดในตระกูลต่ำ มาจากความกระด้างและเย่อหยิ่ง ไม่กราบไหว้ ไม่ลุกรับ ไม่ให้เกียรติ ไม่เคารพผู้ที่ควรกราบไหว้เคารพ เกิดในตระกูลสูง มาจากความไม่กระด้างและไม่เย่อหยิ่ง คือความอ่อนน้อมถ่อมตน กราบไหว้ ลุกรับ ให้เกียรติ เคารพและบูชาผู้ที่ควรเคารพ 4. ผลต่อสติปัญญา มีปัญญาทราม คือโง่เขลา มาจากความไม่แสวงหาความรู้ คือไม่เข้าหานักปราชญ์หรือผู้รู้ เพื่อสอบถามว่าอะไรคือความดีความชั่ว อะไรควรทำ ไม่ควรทำ มีปัญญามาก คือฉลาด คือเข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์ เพื่อสอบถามและทำความเข้าใจในเรื่องที่เป็นประโยชน์ ต่อความสุขในชีวิต สรุป การกระทำกรรมทุกอย่างที่เราทำ ทั้งดีและไม่ดี ล้วนเป็นปัจจัยกำหนดว่าเราจะเกิดมาในสภาพแบบไหน กรรมของเราเองจึงเป็นสิ่งที่คอยแยกแยะ และกำหนดให้ชีวิตของเราแตกต่างจากผู้อื่นนั่นเอง